เอาแล้วไงนักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลลั่นอนาคตเป็นไงไม่รู้ตกหลุมรักน้องกันตองเขาแล้วเอาแล้วไงนุ๊กธนดลตกหลุมรักน้องกันตองเขาแล้วลั่นอนาคตเป็นไงไม่รู้ตกหลุมรักแล้วสวยสะกดหลังโซเชียลฮือฮาเกณฑ์ทหารหลังฮือฮาเกณฑ์ทหารปีหกเจ็ดหนุ่มๆถึงกับเพ้อเมื่อปรากฏตัวของนางงามน้องก้านตองนางฟ้าที่คว้าบ้านเข้าชัยภูมิสวยขนาดสาวแทะก็ต้องยอมแพ้ทำเอาโซเชียลคึกคักแห่แชร์เปิดวาร์ปน้องก้านตองรวมทั้งนักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลก็ยังเป็นอีกคนที่เพ้อหาน้องก้านตองแล้วโดยได้แชร์โพสต์ของน้องก้านตองลงเฟซบุ๊กพร้อมแคปชั่นว่าอนาคตเป็นไงไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมตกหลุมรักเธอคนนี้เขาแล้วโดยแคนดี้ราดแก่งนั้นก็ต้องเข้ามาคอมเมนต์ยอมความสวยโหสวยจัดยอมเลยท่ามกลางแฟนๆแห่กดไลค์คอมเมนต์รัวๆแห่แชร์น้องก้านตองสวยมากจริงๆพร้อมถามหนุ่มนุ๊กธนดลเอาจริงหรือเปล่าอาทิพี่เขาสวยมากเลยนะสวยคักโคตรสวยเลยอะสวยจริงๆเป็นต้น